โอเค สวัสดีสวีดัตเนี่ยวันนี้พบกับผมอีกแล้วเนี่ยเจม BNT เนี่ยในรายการ BNT เนี่ยรายการที่จะพาคุณไปเล่นเกมรีวิวเกมหรือ stream เกมอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเกม โอเคฮะ วันนี้มาพบกับ Outlast อีกแล้วภาค 2 ครับ โอ้โห ที่จะบอกว่าให้คุณเทียเล่น แม่งยังไม่เลิกเรียน เราเล่นก่อนเลยแล้วกันนี่โอเคฮะ มาต่อกัน ว้าวอย่างที่เรา save ไว้เมื่อวานน่ากลัวสัตว์เราจะเดินต่อนะฮะ กดพร้อมโอเคมีนี้อยู่แบตมี3ก้อน ต้องไปทางนี้แล้วนะฮะ โอเค กูไม่กล้าเปิดนะเนี่ย เฮ้ยเหี้ย โหแหลกแหลกแหลก แหลกซัก เชี่ยอะไรวะ มืดเหี้ย ผีห้อยหัว และ เราจะเรียกว่าผีห้อยหัวได้ไงวะ ไม่มีหัวไอ้สัส โอ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยสัส ไปแล้วเราไปต่อตามด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยเชี่ยใครวะ ใครวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
They killed us.
มันฆ่าเรา
They got out.
แล้วมัน
The variants.
หนีไปซะสู้ไม่ได้หรอก
You can't fight them.
มึงต้องซ่อน
You have to hide.
เอาล็อกประตู
You can unlock the main doors
มึงจะต้องหนีไปจากที่นี่
from security control.
หนีจากที่นี่ซะ แล้วก็ตายเนี่ย
You have to get the fuck out of this terrible place.
บอกให้เราหนีไปจากที่นี่เนี่ยแล้วก็ตาย เหี้ย เหี้ยอะไรนั่นนะฮะเขาคือใครฮะ ตอนแรกเราบอกไม่แปลครั้งนี้เราแปลแล้วฮะ อย่าโผล่มานะไอ้สัตว์ เหี้ยใครวะ เชี่ยเมื่อกี้ใครวะ มีแล้วนะเคลียร์แล้วนะ โอเคฮะผมไม่น่ากลัวสัตว์ สำรวจ อ๋อเหี้ย โอเคฮะ มาดูกัน โอ้ยตับมืด เชี่ยห้องน้ำ ฮะอะไรเนี่ยมือ เย้เหยียบเสียงเลือดมีเสียงเลือดด้วยเสียงเหรอ ต่อไปฮะ ต้องมีสติไว้ฮะเกมนี้ ไม่งั้นเดี้ยงแน่นอน มีสติไว้ครับ ไปเฮ้ย
Little pig.
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย พ่อไงกูไม่ใช่หมู ไอ้กู ไอ้เหี้ย ล่วงชิบหาย แต่ไม่ตายฮะโคตรถึกอะคนเหี้ยอะไร เฮ้ยใครอะ
And who are you then?
มึงเป็นใครเนี่ย อะไรอะอะไรแม่งวะ มาถามกูเป็นใครพ่อมึงบ้าไอ้สัตว์
I see.
พระเจ้าผู้ทรง เมตตา
Merciful God, you have sent me an apostle.
ได้ส่งสาวกมาให้ข้าพเจ้าแล้ว
Guard your life, son. You have a calling.
ระวังชีวิตเจ้าไว้ เป็นลูกชาย อะไรวะ มีคนเรียกเจ้าหมายถึง อะไรวะ เรียกพ่อนี้แต่แล้วกล้องกูอะ ให้กล้องกูมาวะไหนเนี่ย อ้าวงงแดกกล้องยังอยู่ไอ้เหี้ยทำมาหากินได้เนี่ยฮะ อะไรวะเนี่ย your case notebook โอเคกดแท็บ document เหรอ ใช่บอกวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โน้ต ไม่ใช่ อะไรวะ นี่เหรอ Don't know me have made it fit คืออะไรวะ โอเค เราต้องไปไหนต่อวะ เชี่ยหลอนสัตว์อะ ต้องหาคีย์การ์ดนะ ต้องหาคีย์การ์ดให้เจอ แล้วคีย์การ์ดแม่งอยู่ไหนวะเหี้ย หายากหายเย็นวะ แต่เราไม่กล้าเข้า เอาไง ต้องดูให้มันเข้าใช่ไหมเนี่ย เชี่ยน่ากลัวสัตว์อะ เชี่ยอะไรเนี่ยห้องอะไรอะ นี่ถ่านไฟฉายตากบ มาเอาถ่านนะฮะ ถ่ายไว้ลง Facebook โอเคฮะ ค่อยๆไปนะเกมนี้ต้อง น่ากลัวนิดนึง แม่งมาแอบดูกล้องเราฮะนักบวชที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแม่งมาแอบดูกล้องเรา ไปไหนวะ เชี่ยน่ากลัววะ สัตว์อะ หลอนน่ะไอ้เหี้ยจริง หลอนน่ะ หลอนแบบศาสตร์ ยามตายยามตาย ยามตายเราอุ่นใจเนี่ยโอเคฮะ แบบนี้แล้วกัน นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ โอเคฮะ ไม่รีบไม่ร้อน โน้ตบุ๊ก ไม่ใช่โน้ตบุ๊กคอมเครื่อง โอเคฮะ ดูที่ใครอยู่ปะวะ เฮ้ยใครวะ ใครวะ เป็นยูทูบเพื่อน ใครวะ สวัสดีเพื่อน ว่าไงเราเคยเจอกันไหมอ่ะ ไม่เคยเฮียแม่งหลอนสัตว์ไอ้สัตว์ไปดูแม่งเลย เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ ไอ้เฮียหน้าจอไม่ชัดมึงดูเฮียอะไรเนี่ย แข่ง LL เหรอ ดู BNT ดีกว่านะ BNT อ่ะเจ๋งกว่าเยอะ มีโน้ตมานะตอนนี้ มีโน้ตมาเดี๋ยวไหนโน้ตอ๋อนี่ไง เราจะอ่านดีไหมเนี่ยเราต้องอ่านดิฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย มีคนนั่งดูทีวีไม่ชัด เหมือนว่าจะเป็นคนไข้ มันรอดแต่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน คืออะไร โอเค มันคือคนไข้นั่นเองเนี่ยที่นั่งดู ไม่ต้องกลัวฮะเราแม่งเจ๋ง ผิวเข้าไว้ ไอ้เหี้ยนั่นก็นั่ง มองคุยเลย ใครนั่น ใครแอบมานั่งเล่น Facebook แถวนี้นี่ เฮียเดินมั่วเจอคีย์การ์ดซะงั้น เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลยเสียงตัวละครแม่ง ยอดอ่ะ จริง แต่น่ากลัวจริงๆนะเนี่ยบอกตรงเกมนี้อย่า เลยเนี่ยกลับไปที่เดิม ดูคุยเลย ดูBNTนะเพื่อนฝากไว้ ปิดประตูให้สัตว์ดูอย่างสงบปิดโคตรแรงเลยเฮีย What the hell ไงเพื่อนเฮ้ยเฮีย สัตว์ครับทางพอไหมไอ้สัตว์เอ้ยออกไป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  เฮีย ดูคุยเนี่ย สัตว์ เมามาเหรอ
You can't wake me.
เหี้ย แม่งเล่นกู ป่วย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวให้กูเจอหน้า เดี๋ยวไม่ได้เดินตลาดอีกคนหรอกมึง ว้ายหลอนสัตว์ โอเคเล่นสดๆมันไม่ใช่อะไรเล่นตอนดึกเลยนะ ไปไหนต่อเนี่ยไอ้เหี้ยเจอคีย์การ์ดแล้วไง มีแฟ้ม นี่อะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมาอ๋อ เนี่ยทางฝั่งเมืองออฟไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใดความสามารถอะไรใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดินี่มีหลักฐานเพียงพอให้ตรวจค้นได้ คุณต้องเซ็นใบอนุญาตและทำให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วย รวมๆประมาณนี้เนี่ย นั่นก็หมายค้นนั่นแหละมันยาวผมก็บอกไว้เลยมันเป็นหมายค้นจบ คือหมายค้นเนี่ย เฮีย แม่งฆ่ายามเฮ้ยรอยเท้าใครวะ ไม่ใช่รอยเท้ากูใช่ป่าวะ เย้รอยเท้ากูนี่เองต้องไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อวะ นี่เหรอ ไปข้างล่างหรือไปนี้วะ ไปนี้ดิ ต้องไปนี้ก่อน QE โอเค เฮ้ยเหี้ยใครวะ ทำอะไรวะ ช่างแม่งนะ แต่มาขายเงาะแถวนี้นะเราไม่ซื้อนะ โอ้โอเหี้ยอะไรเนี่ย วินเนตพยาน โอ้ยเหี้ยเสียงสั่นประสาทมาอีกแล้วเนี่ย โน้ตไม่ใช่นี่โน้ตอุดม โน้ตนะ โอ้ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้น่ากลัวประสาท นี่ก็แปลไม่ค่อยออกเหมือนกันนะฮะแต่ไม่เป็นไรดูไป เกมนี้แม่งหลอน บอกได้เลยใครแม่งไม่แน่จริงอย่าเล่นเลยผมก็เล่นแม่งแค่2 part นี่แหละอุ้ยถามไม่ใช่ทับ ผมมีแมงวันด้วยไอ้เหี้ย เก็บไอ้สัตว์ เก็บแบตเตอรี่เฉยนี่ แบตจะหมดละ ใส่แบตกันดีไหมเนี่ยยา เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูเปิดประตูไว้ไม่ใช่เหรอวะ เอาละไอ้สัตว์เกมนี้แม่งเล่นกูละ เชียอะไรเนี่ย เรายังไม่เข้านะลองเดินไปก่อน ไอ้ที่นี่ที่แม่ง ปิดประตูนะ เสียงโทรศัพท์ เฮีย แม่งนอนตายเปลี่ยนแบตเหรอ แบตหมด โอเค แฟ้ม อ่าน คลิปนี้เราจะอ่านนะฮะ อ๋อจะพูดช่วงนี้ อะไรเนี่ย คือโปรเจกต์วอลเลเดอร์ อ๋อ ทางฝั่งออฟไม่จำเป็นว่าพี่ชอบไปได้ อะไรวะเนี่ย ความสามารถในการสร้างกำไรของโปรเจกต์วอลเลเดอร์ขั้นสูง เหตุทั้ง4มีข้อมูลเพียงพอที่จะใช้การฟ้องร้องหลักฐานเพียงพออะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้คือโปรเจกต์วอลเลเดอร์อยู่ในขั้นอันตรายความสำคัญจากการใช้รัฐบาลน้อยมากอะไรเนี่ยจากคนใช้ ไอ้คนไข้ จากรัฐบาลน้อยมากทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ความรุนแรงที่ใช้กับคนไข้ อะไรวะเนี่ย ก็ใช้มากขึ้น ที่ฟอร์โมเทนิกเอนจินถูกนำมาใช้ทำตัวแบบ อะไรเนี่ย มีการทดลองกายภาพและเคมีเพื่อสร้างกำไรโหไอสัตว์ แม่งเลวศาสตร์อ่ะ โคเคียนี่แม่ง คนรวยก็เป็นเงี้ยนะ เปิดประตูมีใครจะโผล่มันมึงไงสัตว์จะโผล่มันนะมึง จะโผล่มันนะมึงไอ้สัตว์ ล็อก ไปไม่ได้ อันนี้ ไม่ได้ กลับเฮ้ยเดี๋ยว เราไม่ เลือก ทำไมต้องชดใช้ เราจำเป็นต้องตาย วอลเกอร์จะฆ่าพวกเรา เพราะว่าเราป่วยเรายังเป็นคนอยู่นะเว้ย ไอ้วอลเกอร์นี่คือใครวะไอ้คนที่มันตามล่าเราเมื่อกี้วะนักบวชวะ คีย์แก๊ส open ได้แล้ว ปิดด้วยสัตว์ เคมันชอบมอง แล้วก็คีย์บอร์ด กด dot แป๊บหนึ่งเล่น LL แป๊บ <laughs> ระหว่างการทำงานเราเล่น LL เนี่ย โล คืออะไรวะนะ ใครวะ ไอ้ที่นักบวชเมื่อกี้นี่ว่าไอ้สัตว์ที่แม่ง เห็นเราอ้าวเหี้ย แม่งสับคัดเอาไอ้สัตว์เอ้ยเป็นล็อกเคิลเหรอ save อะไรเนี่ยเฮ้ยไปกินเมน เฮ้ยเหี้ยแม่งมาไอ้สัตว์เหี้ยอ้วนแม่งมา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮียแม่งทุบประตูว่ะไอสัตว์ที่หายละ ไอสัตว์แม่งทุบประตูว่ะ มึงอยู่ไหน มึงอยู่ที่นี่ใช่ไหมไอหมูน้อย หมูน้อยพ่อมึงไอสัตว์ มึงกับหมูไอ้เหี้ย กูจะหามึงให้เจอ พัดหน้าไอสัตว์ กลับบ้านไปนอนนะไอ้เค แม่มีหันเหลียวมองไป ไป เหมือนกูทำอะไรมันได้เหี้ยอะไรแม่ง ไปดิเดินไปเพื่อน ไปยังวะ ลุงเขาก็3 2 1ไอ้เหี้ย เคลียร์นะ โอเค ไปแล้วนะ โอ้ยหลอนสัตว์ เหี้ยแม่งดับไฟสัตว์ห้องตาย ไปนะ ต่อ เป็นอีกสักแป๊บ ห้องนี้ก็เข้ามายังวะเข้าแล้ว ตอนนี้ก็ทางลงบันไดสิเนาะ เยี่ยม เราต้องไปเปิดไฟก่อนนะฮะ แต่เราจะไม่เปิดเองเราจะให้ไอเพียเปิดนะ ปิดประตูด้วย โอเค เดี๋ยวมีคนซ้อน อะไรเงี้ย เซฟ โอเค เดี๋ยวอ่านแฟ้มก่อนเดี๋ยวพอละโอเค ชึบขึ้นมาหมายมาดูเซฟ นี่เนี่ย มีการทดลองอยู่ในตึก13อะไรเนี่ยวันพุธที่10กุมภาพันธ์1954คร่าวๆนะผมไม่อ่านเต็มที่นะก็มีผู้ป่วยทั้งจิต2คนเป็นผู้หญิงคือมิสแจ็คสันกับมิสเพียก พยายามจะปลุกแจ็คสันแต่ก็ไม่ตื่นเลยหยิบปืนเพื่อที่จะยิง เป็นการยิงกระสุน แห้งใส่แล้วกลับไปนอนต่อ มีสองหน้าวะ แล้วทั้งสองก็ ตื่นมาพร้อมกับความหวาดกลัวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะฮะก็ประมาณนี้มิสเพียก็ถือปืนไว้โดยที่ไม่อยากจะถือ ในสถานการณ์ที่ยังตื่นอยู่กับอะไรตื่นอยู่ ปฏิเสธการอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด คือ คือมีคนไข้สองคนนั่นเองเนี่ย โอเคครับ วันนี้ก็หลอนสัสๆกันไปแล้วเนี่ย หลอนกันไปอีก part หนึ่ง part หน้าคุณเทียจะมาจริงๆแล้ว ผมจะขอไม่ไปต่อแล้วกัน ดูแค่นี้มันก็หลอนเหี้ยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยว โอเคฮะ วันนี้ก็รายการ BNT เนี่ยแล้วก็ผมนะเจม BNT ขอจบการรายงานไปเท่านี้รายงานคุยอะไรขอจบการรีวิวไปเท่านี้ part หน้านะจะมีความน่ากลัวหรือหลอนขนาดไหน เจอกันกับคุณเทียฮะวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะโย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 โอเค เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืม subscribe ด้วยนะเว้ย บ๊ายบาย